จากกรณีทหารกัมพูชายั่วยุโจมตีรั้วลวดหนามของไทยบริเวณติดกับภูผี ขณะที่กองทัพก็สั่งเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง ท่ามกลางกลุ่มชาวบ้านทยอยเข้าพื้นที่หนองจานสระแก้ว โดยมีรายงานถึงการแจกเงินผู้เข้ามาก่อความวุ่นวาย รวมทั้งพระด้วย ล่าสุดวันนี้ค่ะ 24 กันยายน 68 ที่ Facebook Army Military Force ก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมข้อความเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนตะวันออก ว่า วัยรุ่นเขมรป่วนบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเสร็จ ตอนเย็นรับค่าขนมคนละ 5,000 เรียลหรือ 39 บาท จากเจ้าหน้าที่ตชด.หญิงเขมรที่ทางเข้าชุมชนปรีจันทร์ตำบลโอบีเจียน อำเภอโอจรอ จังหวัดบันเตียเมียนเจยฝั่งกัมพูชาติดกับถนนหมายเลข 58 ซึ่งในวันเดียวกันนี้นะคะ 24 กันยายน 68 ค่ะ Facebook สำนักโฆษกกระทรวงกลาโหม ก็โพสต์คลิปพร้อมกับข้อความระบุถึงเหตุการณ์ที่ชายแดนตะวันออกด้วยว่า สถานการณ์ชายแดนบ้านหนองจานหนองย่าแก้ว 24 กันยายน เวลา 12:20 น.มีรายงานว่าชาวบ้านและพระสงฆ์จากพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มทยอยเดินทางเข้าสู่ชุมชนปรีจันทร์ตำบลโอบีเจียน อำเภอโอจรอ จังหวัดเบียนเตยเมียนเจย ซึ่งตรงข้ามกับบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ฝั่งของไทย หลังจากที่ทราบข่าวการมอบเงินช่วยเหลือแก่ชาวบ้านและพระสงฆ์ในพื้นที่ โดยสมเด็จกิติสังคหบัณฑิต ท่านผู้หญิงแมนสำออน รองนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ยังพบว่ามีชาวบ้านบางส่วนได้นำหม้อเล็กหม้อใหญ่ติดตัวมาด้วย เพื่อตักอาหารที่โรงทานของนายอุมเรียเตรีย ผู้ว่าบันเตียเมียนเจย ก่อนจะนำกลับไปฝากครอบครัว ในฝั่งไทยนั้นกำลังพลจากกองทัพบก ตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด โดยเฝ้าระวังความสงบเรียบร้อย ตลอดแนวรั้วชายแดน พร้อมจัดกำลังลาดตระเวน และเตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อปกป้องอธิปไตยไทย และสร้างความมั่นใจ ด้านความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนด้านของนายเทพมนตรีลิมปพยอม นักวิชาการอิสระ ด้านประวัติศาสตร์ และนักเทววิทยา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงเหตุการณ์ฝั่งอีสานใต้ เป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีว่า จดหมายฉบับที่ 1 กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ตามที่กระผมได้เคยประกาศเอาไว้ ว่าจะดำเนินการเรื่องทวงคืนปราสาทพระวิหาร และล้อมรั้วปราสาทตาเมือนธม บัดนี้กระผมมีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์แถลงนโยบายแล้ว ก็ผมขออนุญาตพณท่านนายกรัฐมนตรีทำหนังสือถึงรัฐมนตรีวัฒนธรรม เพื่อล้อมรั้วถาวรปราสาทตาเมือนธม ตามแนวเขตโบราณสถานเป็นงานแรก ถ้าท่านเชื่อผมพณท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย ตามพื้นดวงของท่าน เพราะเกื้อกูลกับดวงเมืองและพลังแผ่นดิน ขอแสดงความนับถือ